สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้มาไลฟ์สดพระนะครับผมมีวิธีคือว่าช่วงนี้ข่าวเกี่ยวกับแอปดูดเงินนะเพื่อนแอปดูดเงินอ่ะมัน แพร่กระจายหรือคือว่าอันตรายนะเพื่อนตอนนี้เราจะมีวิธีตรวจสอบโทรศัพท์ของเรายังไงนะเพื่อนมีวิธีตรวจสอบโทรศัพท์ของเรายังไงว่าโทรศัพท์ของเราโดนหรือยังหรือว่าโทรศัพท์ของเราโดนหรือยังมีแอปดูดเงินแอปอันตรายเหล่านี้อยู่ในโทรศัพท์ของเราหรือเปล่าวันนี้ผมมีวิธีเบื้องต้น2วิธีนะครับผม2วิธีเบื้องต้นเพื่อนๆทำตามเลยนะครับผม พี่ๆท่านใดที่ทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้นะครับให้ตรวจสอบให้ว่า โทรศัพท์ของเรามีแอปเหล่านี้อยู่หรือเปล่าเบื้องต้นเพื่อนๆเข้าไปคำที่ว่าเมนูเนี่ยเข้ามาเมนูหลักนี้เลยนะเพื่อนกดไปที่ว่าการตั้งค่าเป็นรูปฟันเฟืองนะอันนี้วิธีแรกนะกดเข้าไปเลยกดเข้าไปปุ๊บเพื่อนๆจะเจอแบบนี้นะเจอเมนูแบบนี้เพื่อนเลื่อนหาเลยเลื่อนหาอันนี้ระบบ Android นะเพื่อนส่วนมาก Android คือว่า Android iOS ก็จะทำตามประมาณนี้นะเพื่อนอันนี้เอา Android เลยเนี่ยเพื่อนๆเห็นคำว่าแอปว่าแอปไหมเนี่ยแอปเนี่ยเพื่อนจิ้มเข้าไปเลย จิ้มเข้าไปปุ๊บเพื่อนๆจะเจอข้อมูลแบบเนี้ยเนี่ยเจอ เมนูแบบเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องไปดูเพื่อนๆดูเนี่ยจุด3จุดเนี่ยที่มุมเนี่ยเพื่อนจิ้มเอามือจิ้มเข้าไป แล้วเพื่อนๆจะเห็น3เมนูเพื่อนจิ้มไปคำนี้ว่าการเข้าถึงพิเศษเพื่อนจิ้มเข้าไปปุ๊บนะเพื่อนๆจิ้มเข้าไปนะถ้าจิ้มเข้าไปแล้วเป็น ช้อยเป็นเมนูเหล่านี้แสดงว่าเพื่อนๆปลอดภัยแล้ว หน่อยนึงคือว่าสบายใจได้แล้วของเรา ปลอดภัยแล้วทีนี้ เข้าไปอีกเมนูหนึ่งในหน้านี้นะเมนูเพื่อนเลื่อนหา เพื่อนๆจิ้มเข้าไปคำว่าติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักจิ้มเข้าไปเลยเนี่ย จิ้มเข้าไปปุ๊บเพื่อนๆดูขวามือเราเห็นไหมระบบเขาจะเซตเขาจะ อัปเดตให้เราคือว่าเขาจะป้องกันให้เราคือว่าเขาจะปิดไว้เลยเห็นไหมเพื่อนนะเมนูพวกนี้เขาจะปิดไว้ให้เลยถ้าเพื่อนๆเห็นเมนูไหนเปิดแบบนี้นะเป็นปุ่มสีเขียวสีฟ้าแบบนี้นะเพื่อนเอานิ้วนะจิ้มปิดไว้เลยเพราะว่าโทรศัพท์เขาจะ setting ให้เราแบบนี้นะอันนี้คือว่าวิธีแรกนะผ่านไปแล้วนะวิธีแรกปลอดภัยแล้วนะโอ้วิธีแรกนะกดไปกลับไปที่เมนู หลักข้างหน้านั่นเพื่อน กลับมาหน้านี้นะ อันนี้วิธีที่สองวิธีที่สองทำไงเพื่อนๆเข้าไปที่เมนู ที่ว่า Play Store App Store ที่ว่าเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็มีสีแบบเนี้ยเนี่ยเพื่อนจำได้ไหมเนี่ยผมชี้เนี่ยเพื่อนเพื่อนกดเข้าไปเลยเพื่อนเพื่อนกดเข้าไปเลยปุ๊บเนี่ยครับเพื่อนกดเข้าไปนะจะเป็นหน้าแบบนี้นะเป็นหน้าแบบนี้กดเข้าไปในแอปนะเป็นหน้าแบบนี้หน้าแบบนี้นะเพื่อนเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเพื่อนดู ดูที่ขวามือเห็นไหมขวามือกลมๆเนี่ย กลมๆเนี่ยเพื่อนเห็นไหมเพื่อนจิ้มเข้าไปเลยเพื่อนๆจิ้มเข้าไปปุ๊บ นี่นะจะเป็นเมนูแบบนี้นะนี่เมนูแบบนี้นะ พอดีผมจะ ไม่ให้เห็น อีเมลของผมนะเพื่อนๆเห็นไหมเห็นคำว่าโปรไหมเห็นคำว่าโปร protect ไหมเพื่อนๆจิ้มเข้าไปเลยคำว่า play นะ play คำว่า play protect นี่นะที่ผมขยายดูนี่นะ เพื่อนจิ้มเข้าไปเลยปุ๊บ เพื่อนๆเนี่ยจะมาเจอหน้านี้จะเห็นคำว่าสแกน เห็นคำว่าสแกนนะเพื่อนๆจิ้มไปที่ปุ่มสีเขียวปุ่มว่าสแกนแล้วมันจะหมุนเห็นไหมเพื่อนจะหมุนจะสแกนให้เราถ้ามันเด้งขึ้นมาว่าไม่พบแอปที่อันตรายถือว่าเราปลอดภัยแล้วนั่นเพื่อน เราปลอดภัยแล้ว2วิธีทีนี้ เพื่อนๆมาดู เวอร์ชั่นของเราเพื่อนๆรู้ไหม ใช้โทรศัพท์มาตั้งนานยังไม่รู้เราโทรศัพท์เราเวอร์ชั่นที่ไหนมาวันนี้ผมจะแถมให้เวอร์ชันนะสำหรับเพื่อนที่รู้ก็ รู้แล้วก็ไม่ว่ากันนะสำหรับเพื่อนที่ไม่รู้ก็เช็คตามเข้าไปเมนูเหมือนเดิมการตั้งค่าฟันเฟืองนี่นะเหมือนเดิมนะ เราอยากจะรู้ว่าโทรศัพท์ของเราเวอร์ชันที่ไหนตอนนี้น่าจะเวอร์ชันล่าสุดน่าจะอยู่ที่เวอร์ชัน12 นะสำหรับ Android นะ10 11 12 นี่ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ใหม่แล้วก็จะมีการเขาเรียกอะไรจะมีการสแกนมีการ อัปเดตเครื่องของเราเราเข้าไปเลยเราอยากรู้นะอยากรู้เวอร์ชันเราเนี่ยเข้าไปการตั้งค่ามาเจอแบบนี้นะน่าอยู่เพื่อนเลื่อนไปสุดท้ายเลย เมนูสุดท้ายเกี่ยวกับโทรศัพท์เห็นไหมเพื่อนๆจิ้มไปปุ๊บ จิ้มเข้าไปนี้นะ จะเจอแบบนี้นะเพื่อนๆเลื่อนไปอีกเลื่อนไปหา คำว่าเมนูที่เขียนว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ข้อมูลซอฟต์แวร์เพื่อนจิ้มไปเลยจิ้มไปปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นเวอร์ชั่นแบบนี้เลยเพื่อนๆเลื่อนดูเมนูที่2ที่1ที่2นี่อันนี้คือว่าเวอร์ชัน Android ที่12เพื่อนเห็นไหม นี่คือเวอร์ชันล่าสุดของเรานั่นเพื่อนนะเวอร์ชันที่12แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าของเราเวอร์ชันที่ไหนแล้วการอัปเดตการสแกนไวรัสล่าสุด วันที่เท่าไหร่เนี่ยมันจะขึ้นบอกเลยอัปเดตระบบGoogle เห็นไหมจะขึ้นวันที่1พฤศจิกายนเวอร์ชันเห็นไหมเขาจะบอกรายละเอียดของเราไว้แค่นี้แต่เราก็ดูแค่นี้พอให้รู้ว่าเราใช้โทรศัพท์เวอร์ชันที่เท่าไหร่นะครับผม เอาเป็นว่าวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะเพื่อนนะขั้นตอนหลักๆเพื่อนๆลองไปทำดูทำตามก็ค่อยทำตามดูนะเพื่อนนะ วันนี้ตรุษจีนนี้ก็ขอให้เพื่อนรวยๆเฮงๆค้าขายมีกำไรครับผมมีกำไรก็มาเช่าพระผมนะครับผมวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ